สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อวยให้ไส้แตกแลกชามาดี้ ลุงพลเอ้ยเขาไม่ให้ช่วยหาก็แกล้งทำเป็นว่าไปหาเห็ดหรือไม่ก็กลับมาดูลูกเล่นเกมในเมื่อเขาไม่ให้ค่าน้ำใจ ก็เลิกมันโลด การค้นหาคนคนหนึ่งในพื้นที่ป่าที่กว้างใหญ่ มันยากลำบากการระดมคนมาช่วยตามหา ทีละหลายๆคนเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าญาติผู้สูญเสีย ไม่ต้องการก็ปล่อยถ้าเป็นผมนะใครอยากจะทำตามก็มา จะระดมทั้งยูทูบเบอร์นักไต่ ปีนเขาพรานป่ามากันเยอะๆเพราะถือคำที่ว่า หลายหัวดีกว่าหัวเดียว เชื่อผมสำหรับชัยพลไม่ต้องไปออกแรงให้เสียเหงื่อเปล่า วันๆแค่ไลฟ์ ให้ป้าแตนบีบสิวหรือถอนผมขาวบนหัวเงินก็เข้ากระเป๋าแล้วไปให้ยุงกัดทำไม ดูเหมือนชีวิตลุงพลจะไม่ค่อยถูกโฉลกหรือ ทำบุญไม่ขึ้นกับการตามหาคนหาย ช่วยทีไรสวยทุกทีพะนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าจะไปตัดเส้นผมญาติเขาอีก ลงมาลงมาอย่าไปยุ่งเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำ เดี๋ยวหาคำตอบให้ส่วนลุงก็อยู่ม่อม่อแม่แม่ ไปจนกว่าทุกคดีจะจบ รอวันนั้นนะลุง ผมนี่น่ะจะหัวเราะ ให้ลั่นกกอกเลยเชื่อผม ผมอยู่กับทนายไม่ใช่ทะแนะลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า อันนี้น่ะมันเป็นเรื่องความเป็นความตายเป็นเรื่องชีวิตคนเลยนะผมไม่ค่อยรู้ที่มาหรอก แต่ถ้ามีคนที่พยายามทำให้คนเขาแตกแยกกันน่ะพยายามเสี้ยมจนทำให้การค้นหาชีวิตคน ด้อยประสิทธิภาพไปเพียงแค่สักนิด แลกกับแค่ความสะใจที่ไม่ต้องเห็นศัตรูได้หน้าได้ตาเอาความริษยามาแลกกับชีวิตคน ถ้ามีคนแบบนี้นะย้ำว่าถ้ามีนะ คนนั้นน่ะเลวมากครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับคดีอุ้มน้องจบยากยาวต่อไป ตำรวจยังไม่ได้สั่งฟ้องลุงพลต่ออัยการ สำนวนตันเขียนยากเพิ่มเติมตัดต่อไม่ถูกเพราะ ลุงไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ถ้าส่งไป สำนักอัยการสูงสุดของประเทศด้านความยุติธรรมย่อมไม่ยื่นฟ้องลุงต่อศาล อีกไม่นานนัก FC จะได้เห็นความยุติธรรมว่ามีจริง เมื่อลุงหลุดพ้น แล้วคดีนี้จบไหม ส่วนมากน่ะบอกว่าจบ แต่ผมว่าไม่จบหรอก คดียังมีอายุความ 18 ปี ผบ.ตร.เปลี่ยนเข้ามาอีกหลายคน ต้องมีสักท่าน ซึ่งมีความยุติธรรม หรือคดีขึ้นมา หรือคดีเมื่อใด ผบ.ตร.ท่านนั้น ก็ดังทันที เย้ายวนใจ อาจไม่นานนักก็ได้ หลักฐานที่จะสอบเอาผิดคนทำผิด ซึ่งอยู่ในบ้าน มีมากมายจาก YouTube ฝ่ายลุงที่รวบรวมไว้ แต่กลับใช้วิธี ปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ คดีนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ปิดบังทำให้ ยิ่งสาวยิ่งซับซ้อน จากการซ่อนเงื่อนขึ้นมาใหม่ๆ สักวันข้างหน้าจะได้ตัว คนร่วมกระทำความผิดหลายคน หนึ่งในนั้นคือชายข้างกาย คนต้นเหตุ ถ้าเปิดตัวแล้วสังคมรับไม่ได้ กลายเป็นครอบครัว หลอกลวง ชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทย หลอกเงิน พูดกลับกรอก เป็นนิสัย โยนความผิดให้คนอื่น สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ จากทาง Facebook ของพี่ดอน ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดดังนี้ครับ ขอบคุณน้ำใจลุงพล และทีมยูทูบเบอร์ที่ได้มาตามหาคุณตา และได้สร้างห้องน้ำให้ที่สวน ไม่รู้บุญวาสนาอะไร ลุงพลถึงได้มาที่สวน ขอบคุณลุงพล ทีมลุง จากใจจริงนะครับ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเยี่ยม ถัดมานะครับบอกว่ายินดีด้วยนะคะ คุณดอน ถัดมานะครับบอกว่า ยินดีด้วยค่ะ และขอบคุณพี่ดอนและยูทูบเบอร์ทุกท่านที่เมตตาคุณตาทำดีย่อมได้ดีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยนะคะ ผลบุญการทำความดีกำลังส่งผลแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ายินดีด้วยค่ะพี่ดอน ถัดมานะครับบอกว่าทุกคนรักคุณดอนรวมถึงพี่นกด้วยค่ะ แต่เสียใจที่หลานตาให้สัมภาษณ์สื่อไม่อยากให้ลุงกับ YouTube ไปช่วยหา ไปช่วยวันแรกยังขอบคุณอยู่เลย มาวันนี้พูดไม่ดีเลย บอกลุงถอนทัพไม่ต้องไปช่วยมัน แล้ว เหนื่อยเปล่าเสียความรู้สึก ถัดมานะครับบอกว่า ยินดีด้วยนะลุงมีจิตใจที่ดีนะถัดมานะครับบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณดอน ถัดมานะครับบอกว่า ใช้ใจมองกันเนาะพี่ดอนน่ะ ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวมองกันทีมลุงน่ะก็ช่วยสุดความสามารถเลยละถัดมานะครับบอกว่า ก็มีข่าวบอกว่า นายแม่เอาเงินไปให้ไงวันนี้เลยพูดแบบนี้นะคะถัดมานะครับบอกว่า คนดีมีน้ำใจก็ยังโดนดราม่าอีกเนาะถัดมานะครับบอกว่า ดีใจกับน้องดอน น้องผู้ใหญ่ขอให้รักและดูแล กันกับลุงกับป้าตลอดไปค่ะถัดมานะครับบอกว่า โดนไล่กลับไม่ใช่หรือถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยลุงพลช่วยคุณตาสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่า โดนดราม่าแค่ไหนทุกคนก็เดินหน้าต่อเพื่อทำความดีสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนถัดมานะครับบอกว่า คนดีอย่างลุงพลไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้ที่นั่นเจริญ พวกพ้องเพื่อนฝูง ใกล้ไกล ได้ลืมหูลืมตากันทั่วหน้าสาธุ คนมีบุญและบารมีมาเกิดเพื่อคนอื่นจริงๆความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พูดกันเต็มปากเต็มคำทั้งธนันทั้งมุนีว่าอีฉันอวดอ้างกับสมาชิกว่าเป็นคนเปย์จ้างทนายตั้ม บอกกับปากว่ามีหลักฐานมีก็เอาออกมาค่ะ ไม่เอาออกมาแต่เห่าพ่นน้ำลาย มีแต่หมาเท่านั้นที่ทำแบบนี้ คนอวดอ้างคือยายนางจับไพ่ดูดวงเมียฝรั่งแคนาดา พออีชั้นติงเรื่องนี้ก็ไปโวยกับทนายตั้มจนทนายตั้มบอกว่ามีอะไรบอกกับป้าบุหลันได้ตรงๆเหมือนคุยกับผม ทนายตั้มพูดแค่นี้เองแหละ โกรธแค้นจนต้องไปใส่ไฟอีชั้นเลยหรือ คดีที่มีคนแจ้งความยายนางเรื่องแอบอ้างชื่อทนายตั้ม นั่นยายนาง ต้องไปแก้เอาเองอีชั้น ไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่อีชั้นทราบว่ามีการแจ้งความที่ปอท.เพราะทนายตั้มต้องไปเป็นพยานเท่านั้นแหละ ส่วนธนันกับมุนี จะพูดอะไร เอาหลักฐานมาค่ะ ไม่ใช่ไปสุมหัวด่าลอยๆ เต็มไปด้วยความเท็จ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า นั่งพูดนั่งด่าคนนั้นคนนี้เพื่อยอดวิว ไม่มีสมองคิดเลยว่าผลกระทบ มันจะลงไปที่ใครบ้างน่ารังเกียจนะ ไอ้สองตัวเนี้ย เราไม่เคยเข้าไปดูช่องมันเลย นั่งด่าไปวันๆเพื่อ FC ที่ชอบให้ด่าคนนั้นคนนี้ ทำไม จะช่วยลุงพลแต่ไป ไล่กัดทนายตั้ม และทีมทนายตั้มแค่นี้ ก็ดูรู้แล้วว่าไม่ได้หวังดีกับชัยพล อย่างใจจริงถัดมานะครับบอกว่า มุนีหยุดเถอะถัดมานะครับบอกว่าป้ายานเขียนหรือพูดตอนไหนว่าเป็นคนจ้างทนาย งงมากเพราะหนูติดตามมาตั้งแต่กลุ่มเก่าจนถึงตอนนี้ เห็นแต่คนที่พูด คือน้องนางบ้านไกลนะ เป็นคนพูดน่ะหลักฐานมีนะ